สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ถนนร่มเกล้าค่ะตรงหน้ามอเกษมบัณฑิตค่ะ
ใกล้ๆโชว์รูมเรานี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาส่งมอบรถนะคะ Alphard นะคะ เอส ซี Package พร้อมกับว่าเดี๋ยวจะพาชมนะคะกับท่านเจ้าของนะคะที่เป็นคนสู้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าจากลูกชาวนานะคะมาเป็นเจ้าของธุรกิจวันนี้ใช้เวลาไม่นานไม่ถึงปีด้วยนะคะสำหรับท่านเจ้าของนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาชมรถไปพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะขอไปชมธุรกิจของลูกค้ากันด้วยค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะมาได้เลย มากันแล้วค่ะสำหรับ Alphard นะคะ เอส ซี Package ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะคะต้องเรียนเพื่อนๆทุกท่านนะคะว่าสำหรับแคมเปญของเรานะคะแคมเปญของเราวันนี้นะคะก็คือว่าถ้าเป็นตัว เอส ซี Package ราคาจะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น นะคะพร้อมชุดแต่งนะคะตอนนี้เราฟรีนะคะชุดแต่ง โมเดลลิซ่านะคะชุดแต่งรอบคันโมเดลลิซ่าและประกันภัยฟรีหนึ่งปีอันนี้ต้องพูดเลยค่ะว่าเรายืนยันและแคมเปญนี้ถึงเพียงแค่วันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินนะคะมันแตะขึ้นไปที่ สามสิบจุดสาม แล้วนะคะค่ะนี่เลยค่ะตอนนี้ค่าเงินมันโดดขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเพราะอะไรนะคะทำไมราคารถถึงไม่สามารถที่จะคงที่ไว้ได้นะคะราคามันขึ้นจริงๆเอาละค่ะลองชมดู สวยงามมาก สำหรับ Alphard นะคะราคาเราจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทและถ้าเป็น Vellfire นะคะเป็น Vellfire X Hybrid นะคะเราเหลืออาราคาอยู่ที่สองล้านส่วนลด หนึ่งแสน ค่ะสำหรับ Vellfire X Hybrid นะคะจากราคา สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น นะคะลด หนึ่งแสน เหลือเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น X Hybrid เงินดาวเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่น นะคะผ่อนต่อเดือนละประมาณ สี่หมื่น บาทรับรถได้ทันทีค่ะ สวัสดีทุกคน ใครเข้ามาทักทายนะคะ คุณ คุณตายตายนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ คุณตายตายค่ะ ทุกคนใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเอ๋ด้วยนะคะ ขอกดไลค์นิดนึง ขอรูปหัวใจด้วย ขอเยอะไปเปล่า <laughs> ค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ใส่ชุดแต่งโมเดลลิซ่ามานะคะ แต่ว่าตัวของแถมที่เราแต่งมานะคะ จะเป็นงานต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นงานก๊อปนะคะ เป็นงานไทยค่ะ พูดผิดค่ะ ขอโทษค่ะ <laughs> เป็นงานในไทยนะคะ ซึ่งเนียนและสวยมากค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านเจ้าของค่ะ นี่เลยนะคะ อ่า เข้ามาค่ะ เข้ามา ค่ะ ก็อ่าอันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะ เมื่อครู่นี้ที่เราให้ฟังไปนะคะ ว่าจากลูกชาวนานะคะ มาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ วันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกับธุรกิจด้วยนะคะ ว่าธุรกิจอะไรของลูกค้าแล้วก็เติบโตภายในเวลาประมาณไม่ถึงปี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้คุณ
บอมค่ะ
คุณบอมนะคะ แล้วก็คุณเล็กนะคะค่ะ ก็วันนี้ก็ได้มาทำรับรถเป็นวันเดอร์ดีงามดีนะคะ รับรถ Alphard เอส ซี กับเรานะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณบอมเองเนี่ยก็เพิ่งจะมาติดตามเพจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ติดตามนานแค่ไหนแล้วคะ
เอ่อเพิ่งติดตามได้ไม่เกินอาทิตย์นะคะไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์ แล้วก็จองกับเราถึงอาทิตย์ยังคะ
ใช่ค่ะ ยังเลยค่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงอาทิตย์อีก ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกคุณบุ๋มเนี่ยอ่าคุณแบมเนี่ยได้ไปจองรถกับที่อื่นไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะช่วงงานมอเตอร์โชว์
ใช่ใช่
อ่าฮะช่วงงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ได้เงื่อนไขเป็นไงคะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ดีมากเลยใช่ไหม
ดีมากเลยค่ะจนอยากได้จนแบบ
จะต้องจอง
จนต้องจอง
อดใจไม่ไหว
อ่าฮะ
อดใจไม่ไหวเลย
แล้วเป็นไงคะทำไมถึงวันนี้ถึงมาซื้อมาจองกับเรา
เออ ก็คือจองไว้สองเดือนกับอีกสิบแปดวัน
ค่ะ สองเดือนกับอีกสิบแปดวัน
คือมันนานมากนานจนเราคิดว่ามันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยมาดูเพจ
อ่าฮะ
พอดีว่ามาเจอเพจอ่าพี่พี่เอ
จ้ะ
ก็คือโอ้โหร้านนี้แบบ มันมันเหมือนกับ ที่ขายเยอะแยะอะไรรถแบบลูกค้าเยอะมากมายหนูก็เลย มันน่าจะมีความเชื่อถือเราก็เลยแวะเข้าไป
แวะเข้าไปรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อทีแรกก็เก่งๆเข้าไปแบบเก่งๆมากเลยเหมือน เหมือนรู้สึกว่ามันมันอลังการมากแบบยังไงแต่เข้าไปแล้วอ้าว
ค่ะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดมันเหมือนบ้าน
ค่ะ
เหมือนครอบครัวเลย
ค่ะ
ก็เลยอ่ะ พี่เล็กก็ตัดสินใจอ่ะซื้อที่นี่แหละ
พี่เล็กก็เลยจัดเลย
ไม่ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อที่อื่น
แล้วที่เก่าได้เงินคืนแล้วหรือยังคะ
อ่าได้เงินคืนแล้วค่ะเพราะว่าไปติดต่อเอาเงินคืนมันมันมันไม่ไหวแล้ว
อ๋อ มันนานแล้วใช่ไหมคะ
มันนานแล้วมัน
ค่ะก็เอกเอกต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าบอกว่าจองเมื่อสองเดือนกว่าที่แล้วคาดว่าณตอนนั้นสองเดือนกว่าที่แล้วเนี่ยค่าเงินมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า และหลังจากนั้นมานะคะค่าเงินมันก็โดดขึ้นมาแบบยี่สิบเก้ากว่านะคะตั้งแต่เอ่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วดีกว่าค่ะค่าเงินมันเริ่มขยับนะคะยี่สิบเก้ากว่าจนวันนี้คือสามสิบกว่าแล้วนะคะเอ่อบอกเลยค่ะถ้าค่าเงินเยนนะคะขึ้นมานะคะเพียงแค่อ่าถ้าจาก ยี่สิบแปดจุดห้า มา ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยตีเป็นเงินแล้วรวมภาษีแล้วจะขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งแสนเลยนะคะนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะคะที่ว่า
ที่ว่าที่ว่าไม่ได้
เอ่อ ที่ว่าได้อ่า
ได้ช้า
อาจจะเขาอาจจะให้รอเพื่อรอค่าเงินลงมากกว่านะคะอาจจะว่าไม่ใช่ว่าเอ่อ เอาเป็นว่าไม่ไม่พูดอะไรเยอะละกันนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเอ๋บอกเลยค่ะว่าเรายังยืนยันราคานี้ให้นะคะยืนยันราคานี้ให้ถึงเพียงแค่สามสิบอ่าสามสิบกันยายนนี้เท่านั้นเพราะสต็อกรถเราก็มีเหลือไม่เยอะเราได้พันธมิตรที่ดีกับทางญี่ปุ่นช่วยล็อกค่าเงินให้นะคะส่วนเดือนหน้าเราต้องมาว่ากันว่าค่าเงินมันจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่เราอาจจะต้องถ้าถ้าเมืองถ้าพันธมิตรเราเขาไม่อ่าล็อกค่าเงินให้เราก็ต้องปรับ นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าขายราคาเก่าแต่ของแถมไม่มีแต่ทุกอย่างรอดูต้นเดือนค่ะตอบไม่ได้จริงๆแต่ถ้าวันนี้คุณมีความพร้อมรีบจับจองมาเลยนะคะมีรถไหมคะมีรถแน่แน่นอนไหม
มีค่ะมีแน่นอนเลยแล้วก็
ไปที่โชว์รูมเยอะไหม
รถเยอะมาก
ค่ะค่ะ
เดินดูแบบเลือกเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย พันเลย
ก็เลยเดินดูแบบเลือกไม่ถูกเลยทีแรกว่าจะเอาอีกรุ่นแต่พอไปดูอีกรุ่นแล้วเอาสวยกว่า
อ่าฮะ
ก็เลย จัดเลย
ค่ะค่ะแล้วเอ่อเดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะเมื่อครู่นี้ที่เราคุยกันนะคะน้องน้องแบบอ่าบอกพี่เอ๋ว่าเอ่อทุกวันนี้ทำธุรกิจอะไรคะ
ขายน้ำส้มคั้นสดค่ะ
ขายน้ำส้มคั้นสดนะคะแล้วน้ำส้มอร่อยจริงๆนะคะท่านใดที่กำลังมองหาอาชีพอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำอาชีพให้ท่านได้นะคะบอกเลยค่ะลงทุนไม่เท่าไหร่เองนะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้แล้วเอ่อเห็นบอกว่ามาจากลูกชาวนาเลย
มาจากลูกชาวนาเลยค่ะมาจากศูนย์
จากศูนย์อ่ะฮะ
ค่ะ แล้วก็เริ่มอ่ามาเป็นลูกจ้างก่อน
ค่ะ
ก็อยู่ได้สี่ถึงห้าปี
ค่ะ
แล้วก็แบบโดนพิษโควิดเศรษฐกิจทุกๆอย่าง
อืมค่ะ
ก็เลยทุกคนก็ที่ทำงานด้วยกันก็อยากกลับบ้านอยากออกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออเราเราอยู่มาห้าปีแล้วเรามีความคิดว่าเอา ฉันฉันถนัดด้านนี้แล้วอ่ะมันจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะใช้ความถนัดของเราให้ถูกจุด
ก็เลย ใช่ค่ะ ทีแรกก็จะมาทำแบบค้าค้าขายธรรมดาในตลาดนัดแล้วทีนี้มันมันไม่ใช่
ค่ะ อือหือ
พอทุกคนมารวมตัวกันมันลูกค้าก็มาเรื่อยๆเยอะขึ้นเพราะว่าโดนพิษโควิดเหมือนกัน
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยจัดจำหน่ายซะเลย
ค่ะ
จัดตั้งเป็นบริษัท
อ๋อเอาง่ายๆเลยนะคะใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ต่อยอดธุรกิจและใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสในช่วงโควิดถึงวันนี้
ใช่ค่ะถึงวันนี้
รับรถได้เลย
รับรถได้เลยค่ะ
สุดยอดอ่ะเราขอให้หน่อยค่ะ
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆนะคะเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวพาไปชมนะคะพี่เล็กนะคะภูมิใจไหมคะวันนี้
ใจมากเลยครับ
ภูมิใจมากๆเลยนะคะค่ะค่ะแล้วพี่เล็กเองก็ฟันฝ่ามาด้วยกันใช่ไหม
ครับมาด้วยกันครับ
ค่ะเหนื่อยเหนื่อยกันมาด้วย
เหนื่อยมาด้วยกันเลยครับ
ล้มลุกคลุกคลานกันมาเนาะ
ครับ ครับ
มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆไหมคะสำหรับหลายๆคนที่อยากจะต่อสู้ชีวิต
อยากบอกให้มารับน้ำส้มไปขายด้วยกันครับ
ค่ะอร่อย
จะได้มีรายได้ช่วยกันครับช่วยต้านโควิดด้วยครับ
ใช่ ใช่อ๋อใช่ใช่วิตามินซีสร้างอ่าใช่ค่ะต้านโควิดนะคะแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอจะประเดิมเอ่อขอโทษค่ะเอจะอุดหนุนด้วยนะคะเอาไว้ให้ลูกค้าเราได้ทานกันน้ำส้มเขาอร่อยจริงๆเดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในนะคะค่ะตอนก่อนอื่นเราขอชมรถก่อนเนาะค่ะแต่ว่าก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆเนาะที่แบบว่าเราไม่จำเป็นบอกว่าเมื่อก่อนเมื่อกี้นั่งพูดว่าเป็นคนจนใช่ไหมพี่เอกก็บอกพี่ก็จนนี่เขาบอกว่าเป็นอ่าชาวนาแล้ววันนี้มาเป็นอ่ามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็เหมือนกันค่ะพี่เอกนี่เด็กสลัมเด็กวัดเลยค่ะจนมาเป็นเจ้าของธุรกิจเช่นกันไม่อ่าคนเราอย่าลืมตัวเนาะมีแล้วอย่าลืมตัวนะคะเขาบอกว่าอ่าเผยแพร่ไปนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอ่ารุ่นหลังๆหรือเราคนหลายๆคนนะคะได้มีแรงบันดาลใจในการต่อสู้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะบอกตลอดค่ะบอกเพื่อนทุกคนตลอดว่าลูกค้าที่คุณเห็นรับรถหรูกับเราเนี่ยหลายคนบอกอู้รวยจังเลยรวยจังเลยบอกก่อนนะคะคุณเห็นตอนเขารวยคุณยังไม่เคยเห็นเขาลำบากถ้าคุณหัดลำบากแบบเขาคุณจะรวยเหมือนเขาทุกอย่างคุณต้องลงมือทำค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะเอาละค่ะขออนุญาตพาชมรถนิดนึงเซลบอสค่ะค่ะพาชมรถหน่อยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมน้ำส้มกันหน่อยเนาะ
ครับผมสวัสดีครับครับผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถนะครับ Alphard sc สองพันยี่สิบ สีขาวเนาะครับอ่าครับผมได้นะครับผมตัวนี้นะครับเนื่องด้วยว่าเป็นตัวท็อปเบนซินเลยนะครับผมก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเป็นแบบมิกกี้เมาส์เนาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับผมปรับรองน่องแล้วก็ปรับเอนได้ด้วยนะครับ โอเคเรามาดู ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เบนซินล้วนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ และนี่เลยค่ะ ก็พาชมเป็นตัวท็อปนะคะ ค่ะ ค่ะ บอสไปลองสตาร์ทดูแล้วเดี๋ยวสอนลูกค้าใช้งานของตัวจอด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะได้เบาะไฟฟ้าสี่ตัวเลยนะคะ ภายในสีดำนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนต้องการภายในสีครีมเรามีรุ่น อี เอฟ ด้วยเป็นสีครีมหลายคนบางคนชอบภายในสีครีมนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่เราตัวถ้าเป็น เอส ซี อะค่ะภายในจะเป็นสีดำแบบนี้เลย ลมยางนะคะ เติมลมยางที่ สามสิบห้า ทุกล้อนะคะ ใช้ลมยางไนโตรเจนจะดีที่สุด ยืดอายุการใช้งานของตัวยาง แล้วก็เราไม่ต้องเติมบ่อยๆค่ะ ถ้าลมยางไนโตรเจน
ครับผม
ค่ะ เนี่ยค่ะหน้าจอนะคะ หน้าจอของเราก็จะมีอ่าเล่นไอตัว Apple
ครับ
Apple CarPlay
อ่า อ่า
Apple CarPlay แล้วก็ Android
แล้วก็
ได้ด้วยนะคะ
Auto ได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็
เชื่อมต่อบลูทูธได้
ตัวกระจก
อันนี้ก็คือนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น Mirror Link นะครับซึ่งจะมีกล้องอยู่ทางด้านหลังเนาะก็คือมันจะเปรียบเสมือนกับอ่ากับจอหลังแต่ว่าเรามีกล้องเข้ามาช่วยนะครับผมตัวนี้เนาะ
มีคนชมเต็มเลยเก่งจริงๆ
ครับ ชมอ่าทางทางทางด้านท้ายได้ครับ
ค่ะ
รถที่ไฟฝัน
ยังไงเรามีความฝันเราก็ต้องพยายามค่ะ
ด้านท้าย
ค่ะ
ของเรานะครับผม
ภูมิใจไหม รู้พี่ฟังเรื่องราวพี่ยังภูมิใจแทนเลย
โอเค
จริง
ด้านท้ายของเรานะครับผมก็คือกว้างมากเลยนะครับเป็นเบาะแถวสามตอนนะครับผมสามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับผม
อืม แล้วฝันก็เป็นจริง
ซึ่งฝาท้ายของเรานะครับสามารถปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ
แต่เราก็ต้องทำ มันไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้า
ไม่ได้หล่นมา
ตรงนี้ครับผม
ค่ะ
มันมาด้วยความยากลำบาก
ค่ะ
มันมาแบบ มันไม่ได้ฟุก
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำพิธียินดีต้อนรับนิดนึงนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอยืนข้างรถนิดนึงค่ะ พี่เล็ก อ่า อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ ขอโทษที บอสถือนี่ก่อนแป๊บนึง อ่ะมา ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณแบมอ่าและ คุณบอมนะคะ แล้วก็พี่เล็กนะคะ เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด รับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลย รวยรวยเฮงเฮงปังปังเลยค่ะ ทุกการเดินทางขอให้มีความสุขกับรถคันนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้บอกว่าภาคภูมิใจมากใช่ไหม
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบเห็นแต่เขาขับ คือเรามองแล้วทำไมมันสวยอย่างนี้
อ๋อ
เมื่อไหร่มันจะเป็นของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้มันก็มาถึง
ค่ะ ใช่ไหม
ค่ะ แต่เราต้องทำ
ใช่นะคะ
เพื่อที่จะมีวันนี้
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้านะคะ ทุกอย่างถ้าอยากได้คุณต้องลงมือทำค่ะ เอาล่ะค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำน้ำส้มกันดีกว่า เข้าไปชมข้างในเนาะ
ได้เลยค่ะ
เผื่อท่านใดที่กำลังหารายได้พิเศษหรือว่าตกงานอยู่นะคะ เพราะว่าด้วยพิษเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ตามบอกเลยค่ะ ลงทุนนะคะ เพียงแค่หลักพันนะ ท่านได้กำไรไปหลักพันเช่นกันปะเข้าไปดูกันค่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่บอกว่าตั้งแต่เกิดโควิดทำธุรกิจมาไม่ถึงหนึ่งปี ไม่ถึงหนึ่งปีเองนะคะ ด้วยธุรกิจขายน้ำส้มนี่แหละค่ะ แล้วก็มีวันนี้จริงๆ ของเขาไม่ดีจริงนะคะ ไม่มีวันนี้แน่นอน นี่เลยนี่เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นน้ำส้มนะคะ ที่ว่าทางคุณแบบเนี่ยได้ขายส่ง
ใช่ค่ะ
ทำเป็นขายส่งอย่างเดียวตอนแรกทำเพื่อ
อ่าขายตามตลาดนัด
ขายตามตลาดนัด
เพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัว
อ่าฮะแล้วเกิดไอเดียในเรื่องของการขายส่งยังไงคะ
ก็คือลูกค้ามาติดต่อหลายๆคน
อ่า
เราก็เลยว่าเออทำไมเราไม่ขายส่งให้เขา
ค่ะ
ถึงเขาจะเอาแค่สามสิบยี่สิบเราก็ลองให้เขาขายไปก่อน
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็เริ่มเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆเพราะว่าคนมัน
บอกต่อกัน
บอกต่อ
ใช่ไหมเพราะน้ำส้มอร่อยจริงนะเพราะเมื่อกี้ลองชิมแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยตั้งเป็นหลักเกณฑ์ไว้ว่าถ้าทำส่งเนี่ยคือลูกค้าเราไม่เราจะไม่ติดแบรนด์ไป
ใช่
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่รับไปจะไปติดสร้างแบรนด์ตัวเอง
ใช่ค่ะสร้างสร้างเป็นของตัวเอง
ใช่ไหมคะ ค่ะนี่นี่คืออันนี้คือเขาบอกว่าเป็นการค้าที่ตรงไปตรงมากับคู่ค้านะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราขายอันนี้ออกไปปุ๊บคนที่รับเราไปขายเราไปตีฉลากปุ๊บเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเราเป็นการเขาเรียกว่าค้าคู่ค้าตัวเองเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะก็รับเนี่ยบอกเลยนะคะว่าขวดขนาดนี้ส่งเท่าไหร่คะ
สองร้อยยี่สิบซีซีถ้ารับที่หน้าโรงงานตรงนี้นะคะส่งขวดละสิบบาท
ขวดละสิบบาทขายในตลาดขวดละยี่สิบ
ยี่สิบ
ขั้นต่ำกี่ขวดคะ
ยี่สิบ อ่าขั้นต่ำร้อยขวดขึ้นไปค่ะ
ค่ะร้อยขวดขึ้นไปแต่ถ้าอยู่ย่านสุวินทวงศ์หรือรามอินทรา
อ่าใช่อ่าสวนสยาม
สวนสยาม
อ่าแล้วก็ตรงมอเกษม
ค่ะ
ก็คือห้าสิบขวด
ห้าสิบขวดขึ้นไปส่งฟรีไหม
ส่งฟรีเลยค่ะในในย่านที่เราอยู่
ในเขต
ในย่านนี้นะคะ
ในเขตไม่เกินสิบห้ากิโลเมตร
ค่ะที่นี่เป็นโรงงานด้วยเป็นโรงงานที่สามแล้ว
ใช่ค่ะเป็นโรงงาน เป็นโรงงานที่สามแล้วค่ะ
ขยายได้ไวจริงๆมากนะคะค่ะแล้วก็ซื่อสัตย์กับผู้ค้านะอันนี้มันทำให้เติบโตได้ไวขึ้นนะคะก็คือจะมีตั้งแต่มาเป็นนี่เลย
สุดยอด เริ่มต้นกี่บาทคะ
เริ่มต้นจากเอ่อห้าบาทค่ะ
อ๋อห้าบาท
ไหนคะห้าบาทนี่ห้าบาทเหรอ
ใช่ค่ะห้าบาทเล็กจิ๋ว
อ๋อที่เขาไปขายในตลาดสิบบาทหรือสิบสองบาทปะ
อ๋อห้าบาทสิบบาท
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมสิบบาทหรือ
สิบเอ็ดขวดร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาขายกัน
อ๋อ นี่เลยขายขวดเนี่ยขายอย่างเงี้ยนะคะอ่า
กำไรครึ่งครึ่งเลยนะคะ
รับมา
กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ
เนาะ อืม
รับมาอ่าห้าห้าสิบขวดนี่เป็นเงินเท่าไหร่สองพันห้า
ห้าสิบห้าสิบขวดก็ห้า
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อ๋อ อ๋อใช่
กำไรห้าร้อย
อ่าฮะ
ก็ก็ได้กำไรห้าร้อยเหมือนกัน
กำไรครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะค่ะนี่เลยค่ะสนใจยังไงเอ๋บอกเลยนะคะว่าเราอร่อยจริงๆเมื่อคู่นี้เราก็ลองชิมกันมานะคะเพราะว่าส้มนี่ใช้ส้มอะไรคะเนี่ย
ส้มเขียวหวานค่ะ
อืม ส้มนี่เราต้องครั้นต้องเลือกไหม
เออเลือกค่ะเพราะว่าต้องเลือกเบอร์ด้วย
ต้องเลือกเบอร์
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเบอร์ใหญ่น้ำมันเยอะมันก็จะรสชาติเปลี่ยน
รสชาติดีมากเลยนะเพราะว่ามันจะออกเออเขาเรียกว่าประมาณเอ่อทั้งเปรี้ยวแล้วก็คือไม่ได้เปรี้ยวนำนะคะแล้วก็รสชาติได้เปรี้ยวได้หวานได้แบบกลมกล่อมอ่ะคือปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยทานไม่เป็นคนไม่ทานหวาน
อืม
แล้วก็จะไม่ค่อยทานพวกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า เลิศค่ะอร่อยนี่เลย
ที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดด้วยค่ะ
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ผสมหัวเชื้อ ค่ะ
อ๋อเป็นอันนี้คั้นสดๆเลยใช่ไหมคะ
เป็นน้ำส้มแท้
คั้นสดๆค่ะ
อยู่ได้เท่าไหร่คะ
ห้าถึงเจ็ดวันค่ะ
ห้าถึงเจ็ดวัน
ขึ้นอยู่ใช่ขึ้นอยู่กับ
จริงๆตอนนี้เราจะสั่งไปที่ไว้บริการลูกค้าด้วย
อ๋อ ค่ะ
ลูกค้าท่านใดมาโชว์รูมลองหาน้ำส้มได้เลยนะคะน้ำส้มที่นี่เองค่ะอร่อยค่ะแล้วก็ท่านใดสนใจนะคะเข้ามาติดตามเพื่อจะทำธุรกิจกับทางคุณแบมได้นะคะที่เบอร์
ค่ะ ศูนย์เก้าสองสองหกแปดสามสามสี่หกค่ะ
ค่ะ ค่ะเพจเพจชื่อ
ๆมีเพจ
เพจตัวกลมน้ำส้มคั้นสดค่ะ ค่ะ
อืม รักสุขภาพ อยากชิมไหม อืมชื่นใจเนอะได้วิตามินซีด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปขอถ่ายรูปนิ่งกันหน้ารถนิดนึง
ได้ค่ะ
เนาะใครมาอุดหนุนกันค่ะลูกค้าเรานะคะบอกเลยนะคะว่าธุรกิจที่มีนะคะเราช่วยกันคุณช่วยเราซื้อรถเราก็ช่วยคุณร้อยสินค้าให้อยู่แล้วนะคะก็ช่วยช่วยกัน เดี๋ยวจะได้ไปซื้อรถกับพี่อีกคันหนึ่งอุ้ย
อ๋อค่ะ อ่าดูดูไว้อาจจะเป็น
ค่ะ
มาแต่ง
อะไรนะอะไรนะ
มาแต่ง
ไปเราไปถ่ายรูปหน้ารถกันค่ะ
หวังว่าจะมีโอกาส
ไอ้คันที่ขึ้นนะ
เอาเอาวางเลยไหม
เอาคันที่ขึ้น
เอาคันที่พี่เขานั่งไหม
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสขนาดนั้น
โอ้ขยันอย่างนี้ยังไงก็ได้
จากนั่งรถไถนะเนี่ย
เปลี่ยนเป็นรถหรูเลย
อ๋อ อันนี้นั่งรถไถสมัยพี่พี่นั่งรถสำล้อ
สมัยนั่งรถไถเลยนะเนี่ย
ค่ะ เอาละค่ะถ้ายังไงแล้ว อ่าพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมคะสำหรับวันนี้ที่เรามาดูแลกันถึงที่นี่ส่งมอบรถวันนี้รู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
อ๋อโอ้ประทับใจมากเลยค่ะคือไม่คิดว่าจะมีโชว์รูมไหนที่ทำแบบนี้เพราะว่าก็ออกรถกระบะมาหลายคันแต่แต่มันไม่เหมือนเนาะอันนี้มันเป็นรถหรูแต่แต่ที่เราไปติดต่อเนาะก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะแบบนี้เนาะคือส่งมอบรถแล้วก็ไปแต่นี้รู้สึกว่าอบอุ่นมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะนะ ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ ใครสนใจยังไงค่ะ เบอร์โทรค่ะคุณบอส มา ดูซิจะพลาดไหมเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรบริษัท
อ๋อ
ไม่เอาเบอร์โทรตัวเองอะ
สักสักครู่นะครับ
โอเค เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะเต็ม
สโลแกนค่ะ
<laughs> เต็มที่ให้บริการผสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพ และเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ
สรุปไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่าคอมคันนี้ให้เลขาดิฉันค่ะ <laughs> เป็นเซลล์ท่องไม่ได้ได้ยังไง เอาละค่ะนี่นะคะจะเป็นหมอนนะคะหนึ่งเดียวในโลก อันนี้ใครคะเนี่ย พี่เล็ก
เล็ก
ใส่ไอ้นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะให้เพื่อนๆดูนิดนึง
อันนี้หมอนใบเดียวในโลก
ค่ะก็อันนี้ก็คือความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากให้แบบเวลาขับขี่รถไปเรานึกถึงกันอยู่ตลอดนะคะ ว่าเราพร้อมจะดูแลทุกคนครอบครัวเรา AEY Auto Import ค่ะ วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ โชว์รูมเราอยู่ที่ไหนบอกแล้วแล้วใช่ไหมคะ
รามอินทรากมสิบสี่ค่ะ
ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเราลากันเท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ หมอนงาม